สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาชมที่ดินนะคะ ตำบลป่าหวายนะคะอำเภอป่าหวายนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะด้านหน้านะคะติดถนนรถสวนกันอย่างนี้เลยนะคะ ที่ดินปัจจุบันนะคะ ปลูกยูคาทั้งหมดเลยนะคะที่ดินทั้งหมดนะคะมีอยู่สิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวานะคะ ด้านหน้ากว้างประมาณ หกสิบเมตรได้นะคะ ติดทางสาธารณะสองด้านนะคะ ค่ะ ที่ดินสวยๆเลยนะคะ ที่ดินปัจจุบันเลยนะคะปลูกยูคาแบบนี้เลยนะคะ ปลูกยูคาเต็มพื้นที่นะคะ นะคะ นะคะที่ดินนะคะอยู่ตำบลป่าหวายนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ สิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวา ราคาไร่ละห้าแสนนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่คุณเอกนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่ นะคะ